สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยเรื่องมดน้อยกันนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ กิจกรรมที่หนึ่งคุณครูจะให้เด็กๆทุกคนระบายสีภาพมดให้สวยงามนะคะ เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานนี้ขึ้นมาพร้อมกับสีได้เลยค่ะ แล้วเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เด็กๆทุกคนระบายสีรูปมดกันนะคะ เด็กๆจะใช้สี อะไรก็ได้นะคะ มดจะเป็นสีแดง สีดำ หรือมดสีชมพูก็ยังได้นะคะ เด็กๆตามจินตนาการของเด็กๆเลย ให้เด็กๆระบายสีให้สวยๆนะคะ ไม่ให้ออกนอกเส้นกันด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทุกคนระบายสีรูปภาพมดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองท่องตามคุณครูนะคะ A N T Ant มด อีกรอบนะคะเด็กๆ A N T Ant มด เด็กๆทุกคนอย่าลืมไปท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะ ในกิจกรรมที่สองเรื่องมดน้อยนะคะ คุณครูให้เด็กๆเตรียมใบงานสองใบนี้ขึ้นมากันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีสี กาว และก็กรรไกรนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพตามคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะเด็กๆฟังนะคะ yellow สีเหลือง red สีแดง green สีเขียว blue สีน้ำเงินอ่าเด็กๆทุกคนลงมือทำระบายสีตามคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ และเมื่อเด็กๆระบายสีกันเสร็จแล้วนะคะ ให้นำแผ่นที่สองขึ้นมานะคะ เด็กๆระบายสี ตรงหัวของมดนะคะ แล้วก็หนวด แล้วก็ หางของมดนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ คุณครูเกดขอระบายสีส้มนะคะ ระบายให้เสร็จเลย และเมื่อเด็กๆระบายสีทั้งสองแผ่นเสร็จแล้วนะคะ ให้นำใบที่หนึ่งขึ้นมาเลย จากนั้นนะคะหยิบกรรไกร ที่เป็นกรรไกรเล็กหัวมนนะคะ มาตัดรูปภาพ ตามรอยเส้นปะกันเลยนะคะ เด็กๆเริ่มเลยนะคะ เด็กๆเวลาใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังและอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองกันด้วยนะคะ เราจะตัดให้เสร็จเลยนะคะ ทั้งสี่รูปเลย และเมื่อเด็กๆทุกคนตัดวงกลมสีแต่ละสีออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆทุกคนเอาวงกลมแต่ละสีนะคะ ไปติดในตัวมด โดยให้ตรงกับคำศัพท์ที่อยู่ในตัวมดกันนะคะ เด็กๆทุกคนอันดับแรกเลยคำแรกเลยนะคะคำว่า yellow yellow คือสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลือง เราก็หยิบสีเหลืองขึ้นมานะคะ ตรงกันเลย แล้วนำกาว มาติด ทากาวเลยนะคะเด็กๆ แล้วก็ติดลงไป อันที่สองล่ะคะเด็กๆ red สีแดง ติดเลยนะคะ สาม green สีเขียว สี่ blue สีน้ำเงิน กิจกรรมที่สองในหน่วยเรื่องมดน้อยของเราก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะคะอ่าเด็กๆยากไหมคะ ไม่ยากเลย ให้เด็กๆทุกคนเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งลงในอัลบั้ม ลายห้องของตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ